ได้นำเรียนประวัติของคุณแม่สมหวังบุญแปลง เพื่อ ท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่ร่วมในการประกอบพิธีการบำเพ็ญกุศลในครั้งนี้ ได้โปรดทราบพอสังเขปดังนี้ครับ ประวัติคุณแม่สมหวังบุญแปลง สกุลเดิมผสมกล้า เกิดเมื่อวันที่ 15 เดือนกุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2476 ตรงกับวันพุธขึ้น 6 ค่ำเดือน 3 ปีระกา ณ บ้านกระทม ตำบลนาบัว อำเภอเมือง จังหวัดสุรินทร์ เป็นบุตรีของคุณพ่อบนคุณแม่ปิงผสมกล้า มีพี่น้องร่วมบิดามารดา 6 ท่าน ดังนี้ 1. คุณแม่สมหวังบุญแปลง ผู้วายชน 2. คุณแม่สมวรศรีสุขถึงแก่กรรมแล้ว 3. คุณแม่วงเดือนสังทอง 4. คุณพ่อสมบูรณ์ผสมกล้า 5. คุณแม่สังวานศรีแก้วถึงแก่กรรมแล้ว และ 6 คุณแม่ศรีนวลศรีแก้ว ชีวิตในวัยเยาว์และการศึกษา คุณแม่สมหวังบุญแปลง เป็นผู้มีสุขภาพแข็งแรงเชื่อฟังบิดามารดา เป็นที่รักของน้องๆและทุกคนในครอบครัว เมื่อถึงวัยและเวลาอันควรที่ได้รับการศึกษา ได้เข้าศึกษาสำเร็จชั้นการศึกษาประถมศึกษาปีที่ 4 จากโรงเรียนบ้านกระทม มีความรู้ความสามารถอ่านออกเขียนได้เป็นอย่างดี ได้รับการอบรมสั่งสอนจากบิดามารดา สืบทอดภูมิปัญญา เป็นผู้ใฝ่เรียนใฝ่รู้ มีความถนัดในงานทุกด้าน เป็นผู้มีความรับผิดชอบ มารยาทเรียบร้อย เป็นที่ชื่นชมชื่นชอบของคนที่พบเห็น เมื่อท่านสำเร็จการศึกษาแล้ว ได้ออกมาช่วยงานบิดามารดาในครอบครัว คุณแม่เป็นคนที่ขยันมีความอดทนประหยัดมัธยัสถ์อยู่ในศีลธรรมอันดี ประกอบสัมมาอาชีพด้วยความขยันขันแข็ง ชีวิตสมรส เมื่อถึงวัยและเวลาอันควรที่จะมีครอบครัวออกเรือน คุณแม่สมหวังบุญแปลง ได้สมรสกับคุณพ่อขันบุญแปลง ท่านประกอบอาชีพเกษตรกรรมทำนา สร้างฐานะครอบครัวให้มีความเจริญก้าวหน้าและมั่นคง ครองรัก ครองเรือนอย่างมีความสุข มีบุตรธิดาสืบสายสกุลรวม3 คน ดังนี้ 1. นางสาวอุไรบุญแปลง รับราชการกระทรวงศึกษาธิการตำแหน่งนักวิเคราะห์นโยบายและแผน ชำนาญการพิเศษสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาศรีสะเกษเขต 3 2. นางยาใจบัวศรี สมรสกับนายญาติบัวศรี ประกอบอาชีพเกษตรกรรม และ 3 นายไพรวันบุญแปลง ประกอบอาชีพส่วนตัว ชีวิตครอบครัว คุณแม่สมหวังบุญแปลงมีหน้าที่ในการเลี้ยงดูลูกๆอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น คุณแม่ เป็นคุณแม่ที่ประเสริฐของบุตรเป็นภรรยาที่ดีของสามี ท่านสร้างฐานะครอบครัวให้มีความเจริญก้าวหน้ามั่นคง ใช้หลักพรหมวิหารธรรมในการอบรมสั่งสอนเลี้ยงดูลูกๆมีความรัก ความเมตตาต่อบุตรทุกคน สอนทักษะวิชาการประกอบอาชีพ ส่งเสริมให้บุตรได้รับการศึกษา คุณแม่ท่านมีความมานะวิริยะอุตสาหะสูง อดทนเลี้ยงดูบุตรให้ทุกคน มีความสำเร็จในหน้าที่การงานและมีงานที่มั่นคงทุกคน คุณแม่เป็นคนขยันในการประกอบสัมมาชีพ คุณแม่สมหวังบุญแปลงท่านเป็นผู้ที่มีวาจาไพเราะวางตนเหมาะสม มีจิตใจอบอ้อมอารีไมตรีเยี่ยมเป็นมิตรกับทุกคน ประพฤติชอบประกอบด้วยธรรมมีจิตอันเป็นกุศลเข้าวัดฟังธรรมตั้งแต่เมื่อครั้งยังสมัยที่เป็นสาวกระทั่งมีครอบครัวและสมรส คุณแม่สมหวังและคุณพ่อขันบุญแปลง ท่านเป็นคู่บารมีบุญคู่สามีภรรยาที่ใฝ่ในบุญ ปฏิบัติตนในศีลธรรมอย่างเคร่งครัด ปฏิบัติตนนุ่งขาวห่มขาวบวชเนคขมจารีถือศีลอุโบสถฟังพระธรรมเทศนาอยู่อย่างเนืองนิดตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2548 เป็นต้นมา ทำบุญตักบาตรในวันธรรมสวนะ วันพระ ไม่เคยขาดเมื่อมีงานบุญที่ใด ท่านก็จะเชิญชวนโดยเฉพาะการทำบุญนั้น ท่านจะมาทำบุญพร้อมกับน้องสาว ที่จะเดินมาเคียงคู่กัน เป็นภาพที่น่าอนุโมทนาและประทับใจยิ่ง คุณแม่นั้นเปรียบเสมือนดังร่มโพใบใหญ่ร่มไทรใบหนาให้ความร่มเย็นแก่ผู้อยู่ภายใต้ร่มเงาเสมอมา คำสอนของแม่ที่สอนลูกๆอยู่เสมอ ให้ลูกรู้จักการประกอบอาชีพสร้างจิตสำนึกฝึกตนให้รู้จักกฎการอดออมและประหยัด สอนลูกๆทุกคนให้ได้รับการศึกษาเพราะการศึกษาเป็นการพัฒนาตนเองได้ และสามารถช่วยตนเองรวมถึงประเทศชาติให้เจริญยิ่งขึ้นได้ สอนเรื่องการใช้เงิน ได้เงินมาต้องรู้จักการใช้เงินอย่างประหยัดและเป็นประโยชน์ โดยจะแบ่งเป็น4ส่วนที่คุณแม่สอนลูกๆอยู่เสมอ ส่วนที่1ให้ทำบุญกับวัดหรือพระหรือคนที่มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ 2 แบ่งใช้ในชีวิตประจำวัน และ 3 ให้รู้จักการออมและนำไปลงทุนบ้างเพื่อให้เกิดประโยชน์ คุณแม่สอนเรื่องกิริยามารยาทการมีสัมมาคารวะและการดูแลกันและกันรักพี่รักน้องทุกคนต้องรู้รักสามัคคีรู้จักญาติผู้ใหญ่ คุณแม่จะพาลูกๆไปหาญาติผู้ใหญ่อยู่เสมอเมื่อมีโอกาส และสอนลูกๆอยู่เสมอว่า อย่าจำว่าใคร เคยช่วยเราแต่จงจำไว้ ในสิ่งที่เราจะต้อง ช่วยบุคคลอื่นและหาโอกาสในการตอบแทนในทุกครั้งที่เรามี การปฏิบัติตนของคุณแม่ถือว่าเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ลูกๆหลานๆได้เป็นอย่างดี คุณแม่สมหวังบุญแปลงเป็นพุทธมามกะ ที่มีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนา ทำบุญตักบาตรให้การทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาเป็นนักบุญชั้นแนวหน้าเป็นนักศรัทธาชั้นนำ ให้การอุปถัมภ์วัดศรีธรรมารามสร้างบารมีบุญคู่กับพระครูประเทศปริสุทธโธ และพระสงฆ์ ท่านถวายกำลังใจและสละทรัพย์ปัจจัยในการทำนุบำรุงพระพุทธศาสนามาโดยตลอด มีงานบุญที่ใด ก็จะเชิญชวนลูกๆหลานๆญาติพี่น้อง ร่วมฟังธรรม ร่วมอนุโมทนาเป็นเจ้าภาพร่วมสร้างวัดสร้างศาลาทอดผ้าป่าทอดกฐินทำนุบำรุงกุฏิศาลาสร้างถาวรวัตถุและเสนาสนะไว้ในบวรพระพุทธศาสนา นับได้ว่าคุณแม่สมหวังบุญแปลงเป็นมหาอุบาสิกาที่มีศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง เมื่อวันเวลาก้าวล่วง การเกิด การแก่ การเจ็บ เป็นธรรมดาของสรรพสัตว์ทั้งหลาย มีการเกิดขึ้นในเบื้องต้น แปรปรวนในท่ามกลาง และแตกสลายดับไปในที่สุด คุณแม่สมหวังบุญแปลงท่านมีสุขภาพแข็งแรงตามวัย เมื่อมีอาการเจ็บไข้ได้ป่วย ได้รับการดูแลปรนนิบัติจากลูกๆหลานๆเป็นอย่างดีตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา คุณแม่สมหวังบุญแปลงท่านได้ทุ่มเทแรงกาย แรงใจ สร้างความเป็นปึกแผ่นให้แก่ครอบครัวสังคมโดยส่วนรวมท่านไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรคและความเปลี่ยนแปลง ยังคงมอบความรักความอบอุ่นแก่บุตรหลานทุกคน ผ่านพ้นเข้าสู่ปีพุทธศักราช 2567 เมื่ออายุของแม่มากขึ้นตัวเลขที่ได้มากับวันเวลาที่ผ่านพ้น คุณแม่เริ่มมีอาการเปลี่ยนแปลงในร่างกายปรากฏให้เห็นในวัยผู้สูงอายุและก้าวเข้าสู่วัยชราคุณแม่สมหวังบุญแปลงได้พักอาศัยอยู่กับบุตรหลานได้ให้การดูแลปรนนิบัติและได้รับกำลังใจจากญาติพี่น้องที่ใกล้ชิดได้ให้กำลังใจและสอบถามอาการมาโดยตลอด วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 คุณแม่สมหวังบุญแปลงเริ่มมีอาการทรุดลงกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา ค่ำคืนอันเงียบสงัดกับสายลมที่พัดผ่าน อากาศที่อบอุ่น ห่วงเวลาที่ทุกคนกังวลถึงอาการของคุณแม่ ได้พูดคุยส่งความรักมอบกำลังใจให้แก่กันและกัน ท่านได้เจริญมรณาพิจารณาสังขารอัน มีการเกิดการแก่และการตายให้เป็นปกติทุกลมหายใจเข้าออก กระทั่งเวลาล่วง 22 นาฬิกาคุณแม่สมหวังบุญแปลงได้ถึงแก่กรรมด้วยอากาศอันสงบ ยังความอาลัยยิ่ง แก่ลูกๆหลานๆญาติพี่น้องเป็นยิ่งนัก ในการจากไปของคุณแม่โดยไม่มีวันกลับในครั้งนี้ รวมสิริอายุได้ 91 ปี 9 วัน การจากไปของคุณแม่สมหวังบุญแปลงในครั้งนี้ จึงเป็นการยุติชีวิตลงของคุณแม่คนหนึ่งเสมือนเรื่องราวที่ลูกๆหลานๆจะได้เล่าขานสืบไปไม่มีวันจบ เป็นการจบแห่งชีวิตที่เสมือนความฝัน ที่เราทุกคนควรรำลึกว่าชีวิตนี้ล้วนเป็นเพียงแค่ความฝัน ทุกคนล้วนต้องตายเมื่อยามเรามีชีวิตอยู่ เราควรปฏิบัติตนก่อนตายอย่างไร มีสติพร้อมหรือไม่ เพราะว่าคนที่รักใคร่กันเมื่อตายจากไปแล้วจะไม่ได้พบกันอีกเหมือนคนที่ตื่นขึ้นไม่พบทุกสิ่งในความฝัน ขอบุญกุศลคุณงามความดีที่คุณแม่สมหวังบุญแปลง ได้บำเพ็ญไว้เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่และที่คุณบุตรธิดาลูกหลานญาติพี่น้องได้กระทำให้แล้วในครั้งนี้ ได้โปรดมาเป็นพลังอำนวยผลดลบันดาลส่งให้ดวงวิญญาณของคุณแม่สมหวังบุญแปลง จงได้รับเสวยวิมุตติหลุดพ้นไปสู่ณสุคติสัมปรายภพด้วยเถิด เพื่อเป็นการไว้อาลัยแด่ผู้วายชนคุณแม่สมหวังบุญแปลงเป็นวาระครั้งสุดท้าย เรียนเชิญท่านประธานในพิธีท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ได้ยืนสงบนิ่งเพื่อพิจารณามรณานุสติน้อมนำส่งดวงวิญญาณของคุณแม่สมหวังบุญแปลงพอควรแก่เวลาเรียนเชิญครับ